เด็กๆมาทำอะไรกันครับ อ่ามาเข็นรถมาเล่นกับสีสวยเหรอ สีสวยมาแล้ว <laughs> จะเอาไปไหนกันลูก
เอากลับบ้าน
เอากลับบ้าน
อืม
เอาอันใดกลับ มันเป็นหยัง
ว่าไหนเป็นหยัง
มันไม่ได้เป็นหยัง <laughs> มันหนักได้ลูก
โอ้หนัก สลับกัน
เอากลับบ้านเหรอ
ฮะสลับกันไปจ้ะ
ไป
อ่ะไป
อ่า คนหนึ่ง
ไปแบก
คนหนึ่งปั่นจักรยาน เออ อีกคนหนึ่งจะเข็นรถกลับบ้าน วันนี้วันหยุดของเด็กๆนะคะ เขาก็หาอะไรกิจกรรมเล่นกันนะคะ กลับบ้านกลับบ้าน ทำไมหนูเอาล้อพลาสติกใส่รถมันก็ฝืดสิลูก
พ่อครับ
อ๋อ ต้นไม้ของน้องบอม นี่ผักกระแยงค่ะ
เออแม่นอยู่อันนั้น
งามแท้ ไม่ใช่มีแต่บอนสีค่ะ ก็มีไม้มงคลอื่นๆด้วยเนี่ยค่ะ กำลังสวยเชียว สวยไหมคะ สวยเนาะ อะไรคะเนี่ย น้องบอม สวยดี
แม่นปีกินนารีตัวนั้น
ปีกกินนารีเหรอ นึกว่าปลาบูทอง ไม่ใช่นะคะ น้องเขาบอกปีกกินนารีค่ะ เป็น ซุ้มนะคะ ซุ้มบอนสีของน้องเขา ว้าว ปีกกินนารีคือห้องเฮ้า คืองามแท้
แต่มันมีปีกินนารีหนูเปลี่ยนกระถางใหม่อยู่อันหนึ่ง
เนี่ยอันนี้ใหญ่นี่ สวยจริง
อันใหญ่ๆ
ชายชนก็สวยหนูไปเอามาจากไหนเนี่ย
เอากระต้นเดียวล่ะ
ทำไมมันโตได้ของพี่ทำไมมันแบนอย่างนั้น
มันก็ใหญ่อยู่เด้ล่ะค่ะ
นี่มัคควานรังสรรค์นะคะ โอ้ยหนอนมากินอีกแล้วนี่
อืมอันนี้ม่านนางพิมพ์เมืองใบใบมันจะสอดมือเลย
อืม สวยดี
ใบมันใบมันใบมันกลาง
ม่านนางพิมพ์นะคะ เดี๋ยวรอ อยากได้เหมือนกันม่านนางพิมพ์
อันนี้ลูกอยู่
เนี่ยอีหยังนี่ ห้องเฮ้านี่เนาะ
บ่แม่นค่ะ อันอันนี่นี่นี่ห้องเฮา
สวยแท้
นี่ห้องเฮามันบ่งามหรอกหนูแยกออก
ห้องเฮ้า อืม
นี่อันนี้ห้องเฮา
อืม
อันนี้มันสิเป็น อัน
ง้าว
ง้าวกวนอู
ง้าวกวนอู แล้วอันไหนล่ะ
อันนี้มันเป็นตะละแม่กุสุมาค่ะ
บอก
นี่
อ๋อ
มงามจักเถื่อ
อืม
แต่อันนี้เพิ่นว่ามันเป็นลูกใหม่แต่มันบ่คือลูกใหม่
อืม มันคล้ายๆกับ
มันก็งามนะคะ
มันคล้ายๆซุ่มนี่
นี่อันนี้เห็นหนูว่าพานี่ของอาจารย์มันก็เหลือ
เพชรเจ็ดสี
เหลือเหลือนี่มันติดอะไรนี่มันฝืนอะไรนี่นี่นี่
อืม อืม
แมนเบิด
กำลังงาม เดี๋ยวรอนี่ทศกัณฐ์ค่ะ
เดี๋ยวไปยกไปคืน
ทศกัณฐ์สุดหล่อ
เดี๋ยวไปยกไปคืน เห็นมันงามก็ได้สิยกไปคืนหามเห็นมันบ่งามเลย
<laughs> นี่ล่ะ
นี่ไงปีกกินรีก็เปลี่ยนกระถางใหม่
อ๋อ นี่ค่ะ ปีกกินรีมัน
ปีเปลี่ยนอันนี้เปลี่ยนอันนี้เปลี่ยนอันนี้อันนี้แยกนอได้สองนอก็เปลี่ยนนพเก้า
อืม อืม อีกอันนึงน่ะกำลังออกนั่น กำลังสิออกดอก
หอนมันกิน
หอนกินนะคะ
อันนี้เป็น อันนี้เป็นเอียงวะ เถาพันตา
อืม นี่ใบไงเอียง
มันเป็นเขาเป็นลูกไม้ป่าก้านดำ
ลูกไม้ ลูกไม้ป่าก้านดำ
มันบอกกัดจักเถื่อไหมคะ
<laughs> รอมันกัดสีนะ
มันต้องให้มันเป็นขาวขาว
อันนี้สวยจังเลยค่ะ นี่อย่างนี่
เอากะทิอาจารย์ว่าพริกกับเกลือที่หนูถามมาเด้แล้วว่ามันแตกก็เลยว่าจะไปขายมันแตกหนอ เซาไปขายเลยแตกหนอบักหลายหนอ
โอ้ เก็บไปก่อน
เก็บไว้แยกหนอ
<laughs> พริกกับเกลือนะคะพระนครก็กำลังสวย
เก็บไว้ก่อนเนาะ เปลี่ยนกระถางมาหน่อยแล้ว
มีคนแอบดูเราอยู่ตรงนั้น <laughs> เจ้าด่าง <laughs> ก็ประมาณนี้ค่ะ
มันสิมา
เก็บภาพความสวยงามของไม้ดอกไม้ประดับมาฝากกันนะคะ อะไรเจ้าตัวเล็กมาทำอะไร กลับบ้านกลับบ้าน ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ